เรื่องอะไรวะเนี่ย
ชมยูนานและชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีนภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับ ค่ายขอวิงวอนบริษัทไทลี่เปรียบเสมือนดังผู้มีบุญคุณ ต่อมัคคุเทศก์ภาษาจีนในภูเก็ตทั้งหลาย สมาคมยูนานและชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีนจังหวัดภูเก็ตอยากขอความกรุณาให้ความสำคัญ กับสิทธิ ที่ในการทำงานของมัคคุเทศก์ไทยในท้องถิ่น จึงขอเรียกร้อง อย่าใช้ไกด์ต่างชาติ ซึ่งที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือว่าบัตรมัคคุเทศก์เพราะการใช้ไกด์ต่างชาตินั้นขัดต่อพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พุทธศักราช 2551 และทำลายระบบการท่องเที่ยว ทั้งโดยตรงและทางอ้อมส่งผลให้เกิดการขาดรายได้ของ คนว่างงานในท้องถิ่น
วันนี้เรามาบริษัทไทลี่นี้ เราแค่อยากจะมาขอวิงวอน แล้วก็ขอความกรุณาให้เห็นใจคนในท้องถิ่น แล้วก็มัคคุเทศก์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเฉพาะไทลี่อย่างเดียว ถ้ายังมีไกด์ต่างชาติอยู่ในวงการนี้ ขอให้พี่น้องคนไทยเรามาขีดเส้นกันดีกว่า ใครจะใช้ไกด์จีนแดงก็ให้เขาไปใช้ ใครจะใช้ไกด์คนไทย เราช่วยสนับสนุนเต็มที่ ได้ไหมครับ ไทยไม่มีเปิดข้อประตูข้อกฎหมายตรงนี้ไว้ให้ ถ้าจะใช้ไกด์จีนแดง ขอให้ไปเปิดบริษัททัวร์ที่จีนแดงครับ ไม่ใช่ที่เมืองไทยครับ
ทางเราก็ได้ ร่วมมือการประชุมหลายรอบแล้ว ทางไทยลี่ก็ให้ความร่วมมือกับทุกท่านอยู่แล้ว แล้วทางไทยลี่ยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนสมาชิกหรือเพื่อนไกด์ทุกคนที่ยังไม่มีงาน ทางไทยลี่ยินดีต้อนรับเสมอ